สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยนะครับคือการที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของหลาย ๆ ประเทศ กลายมาเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในวงการอวกาศ ในอดีตดาวเทียมที่เคยต้องปฏิบัติภารกิจ แล้วมีขนาดเป็นพันกิโลกรัม ตอนนี้เราสามารถที่จะทำสิ่งเดียวกันได้ในดาวเทียมขนาด ยี่สิบ กิโลกรัมแล้ว ในทศวรรษ สองพันสี่สิบ นักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจของเทคโนโลยีอวกาศทั่วโลกจะอยู่ในระดับ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐน็อตหนึ่งตัวที่อยู่บนโลกราคา หนึ่ง บาท กลายเป็นน็อตราคา หนึ่งหมื่น บาท สิ่งที่ New Space Economy กำลังพาเราไปเป็นเส้นทางที่น่าตื่นเต้นมากๆ นี่คือรถไฟขบวนใหม่ที่ ประเทศไทยเราอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่เราจะต้องไม่ตกขบวน ปีนี้ก็เป็นปีที่มีเรื่องน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับดาราศาสตร์และอวกาศหลายประการเลยนะครับ อินเดียกลายเป็นประเทศที่สี่ในโลกนะครับที่สามารถส่งยานไปลงที่ผิวดวงจันทร์ได้ การใช้กล้องโทรทัศน์ที่อยู่ในอวกาศ อย่างเช่น James Webb Space Telescope ทำให้เกิดการค้นพบใหม่ๆทางดาราศาสตร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกาแล็กซีที่อยู่ไกลออกไปเรื่อยๆ ทำลายสถิติกาแล็กซีที่ไกลที่สุดที่มนุษย์รู้จัก แต่นอกไปจากนั้นเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยนะครับคือการที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของหลาย ๆ ประเทศ กลายมาเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในวงการ อวกาศนะครับอย่างเช่น สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของเกาหลีนะครับหรือของอินเดียหรือของญี่ปุ่น ล้วนพัฒนาอุปกรณ์นะครับหรือแม้แต่ดาวเทียมเป็นดวง ๆ เลยนะครับเพื่อที่จะ ทำวิจัยด้านดาราศาสตร์ในอวกาศ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับคือการเข้าถึงอวกาศ กำลังมีต้นทุนที่ต่ำลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการพัฒนาของเทคโนโลยีการผลิต การพัฒนาของเทคโนโลยีดิจิทัล การเข้าถึงอวกาศไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แต่เพียงว่าเราสามารถที่จะทำวิจัย ด้านอวกาศ หรือทางด้านดาราศาสตร์ในอวกาศได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำลง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อต้นทุนต่ำลงทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ทำให้เอกชนสามารถเข้ามามีบทบาทในการใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์จากอวกาศได้มากขึ้น แต่ก่อนนะฮะการที่เราจะส่งวัตถุอวกาศ ส่งดาวเทียม ส่งยานอวกาศ เราแทบจะต้องเป็นผู้เล่นภาครัฐเท่านั้นเลย แต่สิ่งเหล่านี้ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ด้วยการที่ดาวเทียมมีขนาดเล็กลง ถูกลง ต้นทุนต่ำลง ในอดีตกล้องที่จะใช้ถ่ายภาพยนตร์ เราจะเห็นกองถ่ายมีกล้องขนาดใหญ่แบกขึ้นหลัง หรือต้องอยู่บนขาตั้งขนาดใหญ่ ในขณะที่สิ่งเดียวกันนี้สามารถเกิดในโทรศัพท์มือถือของท่านได้แล้ว ดาวเทียมก็กำลังถูกปฏิวัติด้วยกระบวนการเดียวกัน ในอดีตดาวเทียมที่เคยต้องปฏิบัติภารกิจหนึ่งๆแล้วมีขนาดเป็นพันกิโลกรัมเป็นตัน ตอนนี้ เราสามารถที่จะทำสิ่งเดียวกันได้ในดาวเทียมขนาด สิบ กิโลกรัม ยี่สิบ กิโลกรัมแล้ว และภาครัฐและเอกชนทั่วโลกต่างมีความเห็นร่วมกันว่าเราจะต้องตักตวง มูลค่าเพิ่ม และมูลค่าที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่จาก New Space Economy โดยการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศในประเทศให้มีศักยภาพในการแข่งขันได้ สิ่งที่ New Space Economy กำลังพาเราไปเป็นเส้นทางที่น่าตื่นเต้นมากๆ ในทศวรรษ สองพันสี่สิบ นักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจของเทคโนโลยีอวกาศทั่วโลกจะอยู่ในระดับ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นมูลค่าตลาดที่ใหญ่กว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์คือการทำชิป การทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในปัจจุบันด้วยซ้ำ นี่คือรถไฟขบวนใหม่ที่ประเทศไทยเราอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่เราจะต้องไม่ตกขบวน ในการนี้นะครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เล็งเห็นทั้งข้อจำกัด และโอกาสใหม่ของประเทศไทยในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ ขึ้นด้วยศักยภาพกำลังคนและอุปกรณ์ที่มีการลงทุนอยู่แล้ว ภายใต้กระทรวงอวของเรา แต่มันไม่เคยถูกเอามาประกอบร่างกันให้เป็นดาวเทียม เนื่องจากในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทยไม่เคยสร้างดาวเทียมที่มีน้ำหนักมากกว่า ห้า กิโลกรัมมาก่อน อันนี้คือเส้นทางของเราที่เราจะยกระดับศักยภาพการผลิตในประเทศไทย จากดาวเทียมขนาด ห้า กิโลกรัม ไปสู่ดาวเทียมระดับ ร้อย กิโลกรัม จุดนี้นะครับเป็นก้าวกระโดดที่ใหญ่มาก และเป็นก้าวกระโดดที่จะทำให้เกิด Space Ecosystem หรือระบบนิเวศอวกาศขึ้นได้ในประเทศไทย ดาวเทียมดวงแรกที่เราพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปี สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาภายใต้กระทรวงอว คือดาวเทียม ที เอส ซี หนึ่ง นะครับ โดยที่ ที เอส ซี ย่อมาจาก Thai Space Consortium หรือโครงการภาคีความร่วมมืออวกาศไทย ซึ่งประกอบด้วยหน่วยงาน สิบสาม หน่วยงานภายใต้กระทรวงอว ทำงานร่วมกันเป็นภาคี ดาวเทียม ที เอส ซี หนึ่ง จะเป็นดาวเทียมที่ใช้สำรวจโลกด้วยวิธีใหม่ มันเป็นเทคโนโลยีที่เราเคยสร้างอยู่แล้ว เพื่อใช้ติดตั้งที่หอดูดาวแห่งชาติบนยอดดอยอินทนนท์นั่นคือการใช้สเปกโตรกราฟในการที่จะบันทึกสเปกตรัมของดาวฤกษ์ของกาแล็กซีของวัตถุท้องฟ้า เทคโนโลยีเดียวกันนั้นนะครับสามารถนำมาใช้บันทึกภาพของผิวโลกที่แทนที่ในอดีตจะมีอยู่เพียง สี่ถึงห้า สีพร้อมๆกัน ให้กลายเป็นร้อยๆสีพร้อมกันได้ เทคโนโลยีนี้เรียกว่า Hyperspectral Imaging นะครับซึ่งเราเคยมองถึงประโยชน์ของมันแต่ในทางดาราศาสตร์ แต่ในปัจจุบันนะครับเราสามารถที่จะยกระดับเทคโนโลยีนี้ทำให้มันมีศักยภาพในการที่จะ ปฏิบัติภารกิจในอวกาศได้อย่างเป็นเอกเทศด้วยเทคโนโลยีในมิติต่างๆที่มีการพัฒนาขึ้นอยู่แล้วในกระทรวงอวของเรา ดาวเทียมนี้จะเป็นสิ่งที่สามารถสาธิต ให้กับประชาชนผู้เสียภาษีนะครับว่าการพัฒนาเทคโนโลยีดาวเทียมไม่ใช่เรื่องที่แพง การพัฒนาดาวเทียมมีต้นทุนสูง แต่ในขณะเดียวกันก็มีการยกระดับศักยภาพที่สูงยิ่งขึ้นไปอีก อย่าเพิ่งตกใจนะครับผู้ชม เราไม่ได้กำลังจะสร้างจรวด เรากำลังสร้างดาวเทียม คำถามคือทำไมเราไม่สร้างจรวด เพราะว่าใครๆก็กำลังสร้างจรวดกันอยู่ ใครๆก็กำลังสร้าง Spaceport กันอยู่ นั่นแหละครับคือประเด็น มีการคาดการณ์กันนะครับว่าตอนนี้มีบริษัทเอกชนเข้ามาเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในการสร้างจรวด แล้วก็สร้าง Spaceport เต็มไปหมดซะจนศักยภาพในการที่จะส่งจรวดขึ้นสู่อวกาศใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าอาจจะมีมากกว่าความต้องการของดาวเทียมด้วยซ้ำนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้การลงทุนในการสร้างดาวเทียมด้วยตัวเองเนี่ยครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในการที่จะพัฒนากำลังคนด้านอวกาศ แม้ว่ามันจะใช้เงินหลายร้อยล้านบาท แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการผลักดันให้เกิดงาน ให้เกิดระบบนิเวศอวกาศในประเทศไทย ให้วิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญระดับโลกด้านเทคโนโลยีอวกาศ ไม่ต้องไปหางานในต่างประเทศ ให้เขามีงานที่บ้านของเรา ท่านผู้ชมคงจะสงสัยนะครับว่าการพัฒนาดาวเทียมขึ้นในประเทศไทยจะช่วยให้เราพัฒนาศักยภาพในการเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจอวกาศได้ยังไง ในดาวเทียมหนึ่งดวงเนี่ยครับมันมีระบบย่อยต่างๆ หลายระบบทำงานร่วมกัน ดาวเทียมจะต้องใช้ระบบสื่อสารในการติดต่อกับโลก ดาวเทียมจะต้องใช้ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะประมวลผลสัญญาณอย่างเป็นเอกเทศด้วยตัวมันเองในอวกาศ ดาวเทียมจะต้องมีโครงสร้างที่สามารถทนทานต่อสภาวะอวกาศได้ ดาวเทียมจะต้องมีอุปกรณ์ปฏิบัติภารกิจวิทยาศาสตร์ที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในอวกาศ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ทำให้เทคโนโลยีอวกาศมีราคาแพง ที่เป็นโอกาสในการเพิ่มมูลค่าได้อย่างมากที่สุด คือสิ่งที่ทำให้น็อตหนึ่งตัวที่อยู่บนโลก ราคา หนึ่ง บาท กลายเป็นน็อตราคา หนึ่งหมื่น บาท เมื่อมันถูกพิสูจน์ทราบแล้วว่ามันปฏิบัติภารกิจ ในอวกาศได้อย่างสมบูรณ์ อุปกรณ์เหล่านี้ที่ถูกพัฒนาขึ้นในเมืองไทยเนี่ยครับจะมีการ ทำเป็นดาวเทียมขนาดเล็กที่เราเรียกว่า NARIT Cube วัน เป็นดาวเทียมที่มีมวลไม่เกิน สิบ กิโลกรัม แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นเองในประเทศไทยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ NARIT Cube วัน ส่งขึ้นสู่อวกาศ นั่นคือจุดที่เราทราบว่าคอมพิวเตอร์ที่เราพัฒนาขึ้นโดยคนไทยสามารถปฏิบัติภารกิจวิทยาศาสตร์ในอวกาศได้ ทำให้เราทราบว่าโครงสร้างดาวเทียมที่ขึ้นรูปชิ้นงานจากห้องปฏิบัติการของเราที่อำเภอแม่ริมสามารถปฏิบัติงานในอวกาศได้ เมื่อนั้นเนี่ยครับมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นคือจุดที่สำคัญที่สุดที่ เป็นโอกาสใหม่ของคนไทยที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มที่จะสร้างธุรกิจใหม่ เราอยากจะเห็นระบบย่อยต่างๆ เหล่านี้นะครับถูกพัฒนาขึ้นโดยคนไทยจนมีศักยภาพที่สามารถปฏิบัติภารกิจวิทยาศาสตร์ สามารถปฏิบัติภารกิจด้านอุตสาหกรรมในอวกาศได้ สิ่งเหล่านี้กำลังถูกพัฒนาขึ้นแล้ว โดยวิศวกรของเรา โดยทีมที่มีอายุเฉลี่ยเพียง ยี่สิบแปด ปี ในขณะนี้นะครับเราเห็นประเทศเล็กๆนะฮะตัวอย่างเช่นลิทัวเนียที่ประชากรไม่ถึง สาม ล้านคน หรือฮังการีที่ประชากรไม่ถึง สิบ ล้านคน เข้ามาเป็นผู้เล่นระดับโลกในอุตสาหกรรมส่งออกเทคโนโลยีอวกาศ ถ้าประเทศเล็กๆทำได้ทำไมประเทศไทยจะทำไม่ได้ เรามีศักยภาพ เรามีกำลังคน และนี่คือสาเหตุครับที่NARIT กระทรวงอว และประเทศไทยกำลังลงทุนสร้างดาวเทียมขึ้นด้วยตัวเองครับ